โหรฟองสนานเปิดดวงชะตา ของชาวราศีนี้เจ็ดปีผลของมฤตยู แปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีแนวโน้มเสียหายใหญ่อย่างไม่เคยคิดมาก่อน โหรฟองสนานนักโหราศาสตร์สมัครเล่น เปิดเผยคำทำนายดวงชะตา ผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจามอนจันทร์ ผลของมฤตยูจรเดินในราศีพฤษภ ต่อท่านที่ลัคนา สถิตราศีมิถุน สรุปตลอดเจ็ดปี มีแนวโน้มจะมีวิบัติ เสียหายใหญ่ในทางชีวิต อย่างไม่นึกฝันมาก่อน หรือมีศัตรูลับ หรืออึดอัดในบ้านหรือทางชีวิต หรือถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือจำกัดเสรีภาพ หรือทรยศหักหลัง หรือต้องไปไกลเตลิดเปิดเปิง หรือต้องปฏิวัติใหญ่กลายใจ ก่อนอื่นก็มารู้จักมฤตยูทางโหราศาสตร์ สัญลักษณ์ของมฤตยู คือศูนย์เป็นอากาศธาตุ เดินทวนเข็มนาฬิกาเป็นหลัก จัดอยู่ในกลุ่มดาวร้ายคือบาปเคราะห์ แต่ก็มีเหมือนดาวอื่นๆที่ให้ผลต่อทุกดวงชะตา ได้ทั้งดีและ เพียงแต่ด้านดีนั้น กว่าจะได้ต้องผ่านเรื่องร้ายก่อน คือร้ายแล้วดี หรือดีแล้วร้าย มฤตยูเป็นเจ้าของภัยอาเพศ เพราะคาดหมายผลได้ยาก ที่เกิดผิดปกติ ตามคำกล่าวที่ว่า ดูภัยอาเพศ ให้ดูมฤตยู มฤตยูเป็นเจ้าของการปฏิวัติ และนักปฏิวัติเพราะไม่พอใจสิ่งเก่าๆ แต่ต้องการสิ่งใหม่สร้างสิ่งใหม่เสมอ มฤตยูเป็นเจ้าของสายฟ้า แบบสว่างวาบเข้ามาในสมอง คล้ายๆเซอร์ไอแซคนิวตัน เห็นแอปเปิลหล่นจากต้น แล้วตั้งคำถามว่าทำไม แอปเปิลไม่ลอยขึ้น ทำให้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วง ซึ่งสายฟ้าสร้างความพินาศได้ แต่หลังจากนั้นจะทำให้เกิดวิวัฒนาการสิ่งใหม่มาแทนที่ มฤตยูเป็นเจ้าของภัยพิบัติขนาดใหญ่ ที่จะเกิดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ที่มาที่ไป ที่ต้องใช้ความรู้สมัยใหม่ แก้ปัญหาด้านดี มฤตยูเป็นเจ้าของความล้ำเลิศ ล้ำสมัย เก่งในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ มีแนวความคิดใหม่เสมอ ชอบเป็นผู้ริเริ่มก่อการ ต้องการก้าวหน้าร่ำไป การแสดงอาการของมฤตยู เนื่องจากมฤตยูจรเดินช้ามาก เดินไปในราศีใด จะใช้เวลาเจ็ดปี ทางโหรที่มีสิบสองราศี เป็นสิบสองเรื่องราวของชีวิตในแต่ละคนนั้น ตลอดชีวิตคนจึงมีโอกาสเจออิทธิพลของมฤตยู ในแต่ละเรื่องให้ปฏิวัติใหญ่เพียงครั้งเดียว ยกเว้นจะอายุเกิน แปดสิบสี่ ปี ย้อนอดีตเกือบจะเจ็ดปีเต็มมาแล้ว พวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุน เจอเจออะไรกันมาบ้าง จากมฤตยูจร เดินในราศีเมษ เป็นดินแดนแห่งโชคลาภความสำเร็จแห่งชีวิตและลาภ ประมาณเกือบเจ็ดปีมาแล้ว คือระหว่างมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งในกลุ่มปรากฏการณ์ที่โดดเด่นในชีวิตของพวกท่านที่เกิดขึ้นไม่คาดฝัน และใกล้จะจบลงแล้วคือ ได้เริ่ม หรือทำอาชีพพิเศษรายได้พิเศษเพิ่มเติม จากงานหลักที่ทำก่อนแล้ว หรือแสวงหาเพื่อน หรือสังคมใหม่ที่แปลกไปจากที่คุ้นเคย หรือลูกหลานเด็กในดูแลเปลี่ยนสถานภาพ เจ็ดปีต่อจากนี้ ระหว่างกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุน เจอผลของมฤตยูจร เข้าเดินในราศีพฤษภ ที่ราศีพฤษภนี้เป็นดินแดนของความวิบัติขนาดใหญ่ อย่างไม่นึกไม่ฝันของชีวิต หรือค่าใช้จ่ายหรือการทรยศหักหลัง หรือการจำกัดเสรีภาพจองจำ กักขังหน่วงเหนี่ยว หรือเนรเทศ หรือที่ลึกลับ เช่นเรือนจำ โรงพยาบาล การซุ่มซ่อนเร้น กิ๊ก หรือกบฏ หรือหลบหนี หรืออันตรายจากสัตว์ใหญ่ของพวกท่าน จึงในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลาในชีวิตคน เพราะยังมีดาวอื่นอีกหลายดวง ที่จะส่งผลต่อทุกดวงชะตานั้น เรื่องราวต่างๆเหล่านี้รอคอยการเกิดอยู่เพียงแต่ เพียงแต่จะเมื่อใด และอย่างไรเท่านั้นคือ กรณีลับ กรณีถูกขัดขวางทรยศหักหลัง ในทางชีวิตแบบไม่คาดฝัน หรือไม่ลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเกิดถ้อยคำเสื่อมเสียชื่อเสียง มีเหตุถูกจำกัดเสรีภาพหรือจับกุมหรือคุมขัง หรือตั้งกรรมการสอบไม่คาดฝัน หรือมีเรื่องความอึดอัด หรือคับข้องใจ หรือขยับตัวไม่ออก หรือกรณีอาจจะเป็นระยะที่ต้องไปใช้ชีวิตที่แดนไกล หรือพลัดพรากบ้านเกิดเมืองนอน หรืออยู่ในที่ลับๆ เช่นห้องค้นคว้าวิจัย หรืองานสายลับหรือสืบสวน ซุ่มซ่อน หรืออยู่ในที่คล้ายๆจำกัดเสรีภาพ เช่นเรือนจำ โรงพยาบาล หรือสถานที่เข้าออกยากเช่นค่ายทหาร หรือใช้ชีวิตอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า เช่นเป็นหรือมีกิ๊ก กรณีพบเหตุกระทันหันในสิ่งที่เป็นความลับ หรือความลับถูกเปิดเผยโดยกระทันหัน กรณีระวังอันตรายจากสัตว์ใหญ่ กรณีเกิดรายจ่ายมีความเสียหายการเงินอย่างหนัก มีบ้าง ที่จะร่ำรวยแบบไม่คาดฝัน หรือกรณีด้านดีคือมีสิ่ง คนลับ ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อาจได้โชคลาภจากแดนไกล หรือผู้สนับสนุนจากแดนไกลชนิดไม่คาดฝัน วิธีรับมือมฤตยูที่เกิด ก็มักไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรืออาเพศนั้น ก่อนมฤตยูจรจะสะสมพลัง ของการเปลี่ยนแปลงนำมาก่อน จนจะเมื่อได้ที่แล้ว ก็จะระเบิดออกมาเป็นแปลงภูมิทัศน์ของชีวิตด้วย เรื่องเหล่านี้ไปหมดสิ้น อาการพวกท่านจะรู้ โดยเมื่อเริ่มก่อตัวหากรู้สึกอึดอัด รู้สึกสว่างวาบ ว่าไม่ใช่แล้วในเรื่องต่างๆ ที่ให้ความหมายไปแล้วข้างต้น ให้ชิงเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ หรือทันสมัย หรือล้ำสมัยกว่า หากพวกท่านไม่เปลี่ยนมีแนวโน้มที่จะถูกเปลี่ยน หรือหากฝืนได้พวกท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด สำหรับผลข้างเคียง กระทบชิ่งของมฤตยูจร ในราศีพฤษภ ในภพที่สิบสองของพวกท่าน ส่วนประกอบอื่นๆ ในชีวิตของพวกท่าน จะได้รับผลกระทบ ด้วยจากปรากฏการณ์นี้คือ หนี้สิน ปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไข บริวารทั้งหลายเหล่านั้น รวมถึงสุขภาพอนามัยด้วย ตัวอย่างที่พอจะอ้างอิง ที่แต่ละคนอาการที่จะเจอแตกต่างกันไปตามพื้นดวงเดิม เช่นขับรถชนคนพิการ ทางเจ้าชะตาและประกันจ่ายแล้วถูกฟ้องต่อ หรือถูกฟ้องไม่คาดฝัน หมายศาลมาติดที่หน้าบ้าน เพราะไปโพสต์ในโซเชียล หรือเจอเรื่องทุจริตในหน่วยงานไม่คาดฝันต้องไปรื้อ หรือพบว่าลูกน้องโกงมายาวนานแบบเหลือเชื่อ ต้องไล่ออกหรือถูกผู้บังคับบัญชาแกล้ง อึดอัดมาก หรือเกิดปัญหาการเรียนระดับสูงกระทันหัน ไปฝึกงานต่างประเทศไม่ได้ หรือตีฝ่าความอึดอัดใจในชีวิตไปหามิตรแดนไกล หรือต่างประเทศ หรือต้องตีฝ่าความขัดแย้งในครอบครัวที่เกิดฟ้องร้องกันเอง หรืออึดอัดในบ้านแบบอาเพศ หรือเดี๋ยวย้ายออก พอไปไม่รอดก็เดี๋ยวย้ายเข้า หรือมีศัตรูลับในชีวิตเกิดไม่คาดฝัน บางคนปลวกหลายรังอยู่ในบ้าน หรือเกิดปัญหาค่าใช้จ่ายกระทันหัน หรือไปทำงานต่างประเทศที่ไกลลิบ หรือดูลึกลับ และเริ่มเป็นหนี้ หรือมีคนป่วยในบ้าน ให้ดูแลเจ้าชะตา จึงเหมือนถูกจำกัดเสรีภาพ หรือป่วยเองต้องเข้าโรงพยาบาล ชนิดไม่คาดฝัน จากเดิมแทบจะไม่มีอาการหรือติดคุก หรือคู่แอบปันใจมีกิ๊ก หรือเลือกมีกิ๊กเอง หรือเป็นกิ๊กได้เงินทอง หรือหลังจากยอมรับสภาพรักซ้อนมานาน กลับถูกยุติความสัมพันธ์แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ได้เงินมาแทนแต่ชีช้ำมาก หรือหมาป่วยใช้เงินมากหรือตกม้าเป็นต้น ที่คาดว่าจะได้หรือเสีย คาดหมายยากมากสำหรับผลของมฤตยูเพราะเป็นดาวอาเพศ และขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิม และสำคัญคือฝีมือของพวกท่านแต่ละคน แต่เจ็ดปีที่มฤตยูจรอยู่ที่นี่ การใช้ชีวิตคล้ายๆจำศีล ลึกลับ จับทางยาก น่าจะถูกถลกที่สุด แต่ถ้าพวกท่านใช้แบบนี้มาก่อนแล้ว ระวัง พลิกผันจัด เช่นถูกเปิด และต้องระวังค่าใช้จ่าย หรือการทรยศหักหลัง หรือถูกจำกัดเสรีภาพ ที่อาจจะเกิดกระทันหันด้วย และย้ำตลอดเจ็ดปีนี้ อิทธิพลจากมฤตยูจรไม่ได้เกิดตลอดเวลา ยังมีอิทธิพลดาวอีกหลาย ที่จะเดินทั้งดีและร้าย